หมามุ้ยมาลุยที่สวนของผมทำลายไปแล้วครั้งหนึ่งครับ ยังไม่หมดอีกเลย คันแน่คราวนี้ มันมีไหมครับ หมามุ้ยที่ไม่คัน
อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับเกษตรกรชาวบ้านวันนี้นะครับ เราจะมาดูที่สวนนี้นะครับ ผมเห็นเป็นพืชชนิดหนึ่งครับ โอ้นี่เหมือนกับ
หมามุ้ย
เลยนะครับ แล้วผมก็ถามว่ามันคืออะไร เขาก็บอกว่านี่แหละครับคือ
หมามุ้ยอินเดียครับ
ถ้าเป็น
หมามุ้ย
บ้านเรานี่จับไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะคันมาก นี่นะครับก็เป็นพวง
หมามุ้ยอินเดียครับ
ไหนลองจับดูนะครับ นี่นะครับผมใช้มือของผมสัมผัสเลยนะครับเป็นพวงลงมาแบบนี้นะครับ เป็นพวงยาวๆเลยนะครับ โอ้โห ข้างบนนั้นก็มีอีกพวงหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โอ้โหผมถามเขาว่าต้องกินแบบไหนนะครับ ก็เอาไปต้มหรือกินแบบสดๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะดูข้างในกัน นี่นะครับเป็นฝักเล็กนะครับ ยังไม่ฝักใหญ่ ถ้าเป็นของ
หมามุ้ย
ไทยครับเราจับแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ เราจับแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ จะคันมากนะครับ มาดูที่ใบครับ ใบก็จะเป็นเหมือนนี่นะครับ ใบก็จะเป็นเหมือนกับ
หมามุ้ย
ของไทยเราเลยนะครับ เป็นใบที่มีก้านออกมา ผมขออนุญาตเด็ดมาเลยนะครับ นี่นะครับ จะมีก้านออกมา1ก้าน แล้วก็แตกออกเป็น3ใบนะครับ ทุกอันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก้านขึ้นมา เด็ดมาอีกใบหนึ่งครับ นี่นะครับ เป็นก้านขึ้นมา1ก้าน แล้วก็แตกออกเป็น3ใบ แบบนี้นะครับ ใบเหมือนกันกับของไทยเลยนะครับ แต่ว่าฝักนั้นเราจับได้นะครับ ไม่คัน เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไง ผมจะแกะเลยนะครับ ก็จะต้มก็ได้นะครับ หรือว่าจะกินสดเลยก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ข้างในครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทานดูอร่อยนะครับ สรรพคุณของ
หมามุ่ยอินเดียครับ มันมีสารชนิดหนึ่งที่ช่วยรักษาโรคพาร์กินสันได้ด้วยนะครับ
สรรพคุณนั้นก็เพื่อที่จะ ช่วย เขาเรียกว่าอะไร ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ นะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งปวงเป็นเพียงผลงานวิจัยของอาจารย์ท่านหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่ได้รับรองจากองค์การอาหารและยาหรืออย.นะครับ
เขาว่าแบบนั้นนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นแบบไหนนะครับผมมาเจอผมก็เลย เอามาลงให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นและได้ชมกันนะครับว่า
หมามุ่ย
เราสามารถที่จะกินได้แต่ต้องเป็น
หมามุ่ยอินเดียครับ
ไม่ใช่
หมามุ่ย
ไทยนะครับหลายๆคนบอกว่า หลายๆคนเคยฟังบอกว่า
หมามุ่ย
ช่วยเพิ่ม สมรรถนภาพทางเพศ สมรรถนะโอ้โหนั่นแหละครับ ก็เอามากินเลยนะครับซึ่งเป็น
หมามุ่ย
ไทยไม่สามารถที่จะทำได้นะครับให้เป็น
หมามุ่ยอินเดีย
นี้นะครับ ผมเพิ่มมั่ง <laughs> ขอบคุณครับ อร่อย